หมดไอเดียการวาดรูปกันอยู่ใช่ไหม อยากวาดตัวละครเท่ๆ แต่ว่านึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก วันนี้พี่อินมี ห้า สูตรเคล็ดลับที่นักวาดมืออาชีพใช้ตอนหมดไอเดีย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่อินอีกแล้ว หลายๆ คนคงรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการที่จะออกแบบ Character Design เนี่ยเราต้องใช้ทักษะมาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทักษะการวาดคน Anatomy เสื้อผ้า วัตถุต่างๆ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ นักวาดจะต้องมีไอเดียคอนเซปต์ของการออกแบบตัวละครของเราด้วย กว่าจะมีคอนเซปต์ตัวละครเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะ แม้กระทั่ง artist แต่ละคนเนี่ยยังเคยถึงทางตันกันเลย หรือที่เราเรียกกันว่า artist block หรือ art block นั่นเอง ซึ่งสาเหตุของการหมดไอเดียหรือ art block เนี่ยมาได้จากปัจจัยหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหมดแรงบันดาลใจ ไม่รู้จะวาดอะไร หรือการกลัวการผิดพลาด หรือแม้กระทั่งนิสัย perfectionist เนี่ยที่ต้องการอะไรที่ perfect ตลอดเวลาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยกลัวที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้เหมือนกันนะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันยากที่จะ control หรือบางทีเนี่ยมันไม่สามารถ control ได้เลยด้วยซ้ำแต่บอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะอาการเนี้ยเป็นอาการธรรมชาติที่ศิลปินทุกคนเนี่ยแทบจะเป็นกันหมดเลยค่ะ และตอนนี้ก็เริ่มจะมีวิธีแก้แล้วด้วย เรามาดูเทคนิคลับ ห้า ข้อง่ายๆ ในการแก้ปัญหา art block หรือคิดงานไม่ออกกันเลย แต่ละอย่างใช้เวลาไม่นาน ถ้าลองทำตามรับรองว่าฝีมือจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ข้อ หนึ่ง ตั้งโจทย์ในการวาด การตั้งโจทย์ในที่นี้คือการกำหนด keyword โจทย์คร่าวๆ ว่าเราจะวาดอะไรนั่นเอง เนื่องจากเรายังไม่มีไอเดีย โจทย์ที่เรากำหนดอาจจะเป็นคำง่ายๆ เช่น หนุ่มหล่อสาวสวย แมวสุนัขอะไรก็ได้เลย ใครที่เริ่มจาก step นี้ไม่ต้องคิดมาก เพราะ character design ที่ดีโดยทั่วไป มักจะเริ่มจากคอนเซปต์ที่เข้าใจง่ายๆเสมอ พอได้ keyword แล้วไอเดียต่อไปของเราก็จะค่อยๆไหลเข้ามาเอง ข้อ สอง ดู reference พี่ขอแนะนำเลยว่าการดู reference หรือภาพอ้างอิงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะการศึกษาของจริง รวมถึงภาพวาดของศิลปินท่านอื่น นอกจากจะช่วยต่อยอดไอเดียของเราให้สร้างสรรค์ขึ้นแล้ว ยังทำให้ภาพวาดและการดีไซน์ของเรามีความถูกต้องและสมจริงมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ข้อ สาม ทำการ brainstorm การ brainstorm คือการนำ keyword ที่เราคิดเอาไว้ในขั้นก่อนหน้า มาแตกเป็นไอเดียต่างๆ อย่างรวดเร็ว เช่น หากเราต้องการวาด character สาวสวย เราอาจจะหยิบกระดาษหนึ่งแผ่นและดินสอออกมา เขียนทุกอย่างที่นึกขึ้นมาได้เกี่ยวกับสาวสวยลงไป โดยจับเวลาหนึ่งนาทีให้ได้จำนวนคำมากที่สุด ห้ามหยุดเขียนนะ และหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะได้ไอเดียเป็นคำต่างๆ เช่น ผมสั้น ผมยาว รองเท้าส้นสูง รองเท้าแตะ กระโปรง แมว กิ๊บติดผม สาวแกร่ง สุภาพพูดมาก เรียบร้อย หรืออื่นๆได้อีกเยอะเลย เมื่อได้กลุ่มก้อนของไอเดียเหล่านี้แล้ว ก็นำมาทำ mind map แตกแขนงออกไปเป็นข้อๆ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพได้ง่ายขึ้น เช่น ชุด อาวุธ บุคลิกตัวละครที่เราอยากจะออกแบบ ควรจะเป็นแบบไหนนั่นเอง ข้อ สี่ เสริมไอเดีย ลองเพิ่มไอเดียลงไป บางครั้งโจทย์ที่เราตั้งไว้อาจจะดูน่าเบื่อหรือสื่อสารได้ยาก ลองเพิ่มไอเดียจากสิ่งอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่น ออกแบบตัวละครที่เป็นเด็กผู้หญิงออกมา แต่ว่าดูธรรมดาเกินไป อาจจะสามารถเพิ่มคอนเซปต์ของสัตว์ต่าง ๆ ผสมเข้าไป เช่น เด็กกลายเป็นสัตว์ และชอบทานอาหาร ตัวละครของเราก็จะเกิดความน่าสนใจยิ่งขึ้นนั่นเอง มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วข้อ ห้า หาแรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัว สิ่งที่เราชอบเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นตัวจุดประกายไอเดียให้เราได้เช่นกัน ส่วนตัวเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่เลี้ยงกิ้งก่า และมีสำรับไพ่วางอยู่ข้างๆ เราก็สามารถผสมผสานไอเดียออกมา เป็นตัวละครตามภาพนี้ได้เลย พี่นินรับรองเลยว่าถ้าเราสามารถดึงสิ่งรอบๆตัวเนี่ยมาผสมผสานกันเป็นตัวละคร ตัวละครของเราก็จะมี signature ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนจ้า เป็นยังไงกันบ้างทั้ง ห้า เคล็ดลับที่เอามาฝาก ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะลงเรียนให้ลึกขึ้นนะ ตอนนี้ kp Learning Space ก็มีคอร์ส Character Design เปิดรับสมัครอยู่ด้วยนะ คอร์สจะช่วยวางแผนและจัดระบบไอเดียในการออกแบบตัวละคร ทำความเข้าใจทฤษฎีการออกแบบตัวละคร ให้โดดเด่นด้วยรูปทรง สี รวมไปถึงการทำ Character Sheet ด้วย หากน้องๆ และเพื่อนๆ มีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้พี่นินต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย